เด็กสมัยเนี้ยแม่งน้อยคนมากที่จะเป็นแบบพี่ที่รู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นกระเทยหรือเป็น LGBTQ เนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่ตัวเองแบบ อนุบาล3นี่คือเริ่มจำความได้คือรู้แล้วว่าตัวเองเป็นเนี่ยมันน้อยมากบางคนนะพี่มันยังไม่รู้ตัวเอง
อืม อืม อืม
พี่มีคำแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
คือมิกับเป็นคนไม่เคยสับสน
อ่า
เป็นคนแบบ ไม่ชอบก็ไม่คุยรู้สึกอะไรไม่คุยไม่ชอบขี้หน้าก็บอกเป็นตัวเออกูไม่ค่อยชอบมึงนะมึงปากหมาอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้ด่าผมไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันจะมีคนประเภทที่แบบ ฉันเป็นเกย์ปะวะ กูไม่เป็นหรอกกูเป็นไม่ได้สิกูเป็นลูกคนเดียวเข้าใจปะมันจะมีคนแบบนี้คือเราอะเคยมีเพื่อนคือเราอะต้องรู้ตัวเองเราต้องกล้าบอกคนอื่นก่อนว่าเราเป็นอะไรนึกออกปะ
อืม อ๋อ อ่ะ แล้วคนที่ควรจะบอกคือใครหมายถึงว่าอะอย่างผมเชื่อมั่นพี่คือ unique พี่คือ unique one ถ้าเกิดโฟร์มีพี่เป็นเพื่อนในวัยเด็กที่ผมจะดีใจมากผมจะดีใจมากที่มีเพื่อนพี่ในวัยเด็กเพราะว่าแม่งไม่มีใครที่ผมเคยเจอแบบนี้มาก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติแบบเด็กบางคนอ่ะมันไม่ได้มีคนแบบพี่อ่ะในทุกๆโรงเรียนเว้ย
อืม
มันจะต้องทำยังไงอ่ะ
พี่มีความรู้สึกว่าถ้าต่อให้เราเป็นอะไรอ่ะคนชอบคิดว่าเพื่อนจะรับไม่ได้
อืม
แต่พี่คิดเสมอว่ายังไงเพื่อนน่ะคือคนที่รับได้ไม่งั้นมันไม่คบเราตั้งแต่แรกหรอกมันไม่ได้จัดด้วยซ้ำว่าเราจะมีแฟนเป็นผู้หญิงมีแฟนเป็นผู้ชายแบบเรามีเพื่อนมาเยอะมากอ่ะ
อืม
นึกออกปะอีเนี่ยอยู่ในแก๊งถาปัด
อืม
มีเมียมีเมียมีเมียจบมามีแฟนเป็นผู้ชาย จนกูต้องหันไปถามเพื่อนมึงไม่งงเหรอวะอีดอกมันเลิกกับอีนี่มาแล้วมันมาคบอีเนี่ย
อืม
กูก็งงแล้วไงอ่ะ ก็แล้วแต่มันปะเข้าใจปะคือเพื่อนกูจะบอกแค่ว่าต่อให้มึงเป็นอะไรอ่ะ
อืม
เพื่อนมึงงงแค่ปีเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะแบบ
อืมก็เดี๋ยวมันก็รับได้เองแหละ
แล้วนี่ก็เป็นความรู้สึกว่าเพื่อนกันมันไม่ล้อกันอยู่แล้วอ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นหมายความว่าตราบเท่าที่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพื่อนก็คือเพื่อนยังไงก็ตามถ้าเกิดเป็นเพื่อนแท้มึงต้องรับกูให้ได้อยู่แล้ว
แต่บางคนก็แบบอาจจะมีแบบกำแพงกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดมีกำแพงกับครอบครัวต้องทำยังไง
อุ้ยยากอ่ะ
ของพี่ที่บ้านรับได้เลยปะ
ตั้งแต่แรก
จริงเหรอ
ฉันเดินแบบ
แสดงว่าครอบครัวพี่คือแบบไม่ใช่แบบไม่ใช่ boomer
ตอนพ่อฉันเสีย50กว่าแล้วก็น่าจะรุ่นเดียวกับพ่อคนอื่นที่มันเป็นยุคที่แบบ
อ่า ทุกคนจะรับไม่ได้เออเออเออ
คนอื่นก็รับไม่ได้ใช่แต่ฉันมีความรู้สึกว่าบ้านฉันเขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าฉันเป็นอะไรคือรู้ว่าเป็นอะไรแต่ไม่พูดอีคนข้างบ้านพยายามบอกลูกหล่อนเป็นตุ๊ดนะแม่พยายามเบอร์แบบ กินต้มจืดไหม ต้มจืดในบ้านมีตักได้อะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่ไม่มีทางรู้ว่าเราเป็นตุ๊ดหรือเปล่าแต่คนที่จะมักจะรู้ก็คือป้าข้างบ้าน
ป้ามาสารแหน่ไง ชอบจะฟ้องว่าเป็นตุ๊ดหรือเปล่าไงก็คือถ้ากูออกขนาดนั้นนะแม่กูก็ต้องรู้แล้ว ไม่ต้องมาแจ้งให้ทราบ
ไอ้เหี้ยคือผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งเว้ยจนปัจจุบันอ่ะตอนเนี้ยก็โตแล้วนะผมบอกชื่อไม่ได้เดี๋ยวพ่อมันดูอยู่เดี๋ยวมันมีปัญหามันก็โตแล้วเว้ยจนปัจจุบันพ่อก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นบ้านแม่งอยู่ในกรมทหารวันนั้นมันมาเล่นบ้านผมมานั่งแบบมานั่งคุยนั่งเล่นที่บ้านผมมานั่งชิวผมก็คุยกับมันปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยพี่โฟร์พี่โฟร์พูดกับผมอย่างงี้นะพี่โฟร์พี่โฟร์พี่โฟร์แป๊บนึงนะพ่อหนูโทรมาไม่รับโทรศัพท์ฮัลโหลพ่อ
อืม อืม
อ๋อไปวิ่งมาพ่อเดี๋ยวกลับบ้านละเดี๋ยวกำลังวิ่งกลับบ้านอยู่ โอเคพี่โฟร์ต่อต่อต่อเป็นไงว่าสิ
มันก็มีหลายคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะตอนเด็กๆคิดว่าเป็นละครนึกออกเป็นละครที่แบบพี่บุโกะชอบเล่นว่าพ่อห้าเตะบอลอยู่อะคือมันมีจริงๆ
อ่า
กับคนที่ยังแบบครอบครัวไม่รู้แล้วพ่อแม่เหมือนรู้แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่อยากรู้
แล้วควรจะบอกเขาไหมเอาจริงๆแล้ว
จริงๆเราคิดว่าเราวันหนึ่งเขาก็ต้องควรรับรู้อะไม่มีพ่อแม่คนไหนอะไม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นอะไร
อืม
แค่เขาภาวนาให้มันเป็นไปอย่างที่เขาอยากจะให้เป็นแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเกิดเป็นจริงๆยังไงเขาก็รับได้อยู่ดี หรือเปล่า
ก็ต้องรับให้ได้อะเหมือนคนเหมือนเราขาขาดอะพ่ออยากให้มีขามันก็เป็นไปไม่ได้ปะ
อืมเออว่ะ
ก็มันเป็นไปแล้วอะ
เออพอมองในมุมนี้แล้วเออว่ะดีว่ะโอเค
ใครจะเป็นอะไรก็ได้อะ
อืม
สิ่งสำคัญเลยอะเลยอย่าไปเสือกเรื่องคนอื่นเขาแค่นั้นเองคนชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่นคือกูกินข้าวโรยน้ำตาลก็แปลกแปลกใหม่ แต่แน่ก็กูอยากแดกอะ
ต้องการหาวิทยาทาน
เข้าใจคือพยายามแบบบอกทุกคนน่ะทุกคนน่ะชอบไปบอกคนอื่นว่าต้องเป็นอย่างงู้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นสินึกออกปะแต่บางทีไม่มองตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองก็แปลกอีดอกฉันไม่กินปลาน้ำจืดมันก็แปลกสำหรับกูแล้วป้ามึงเป็นอะไรไม่แดกอ่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นใครทำเฮียอะไรก็อยู่เรื่องของมึงไปไม่ต้องเสือกเรื่องชาวบ้าน
เราไม่ต้องไปจ้าเขาเขาไม่กินก็
อืม
ไม่กินก็
อ่า
แล้วไปมึงจะกลัวผลไม้กี่สายพันธุ์มันก็ธุระมึง
อ่า
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนชาวบ้านเขา ว่ายล่ะกดเถอะ ทำ subscribe อะปุ่มแดงๆข้างล่างอะกดดิ แล้วกดกระดิ่งด้วย เออ จริงกดแล้วมันจะแจ้งเตือน จริงๆนะ ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อนแล้วถ้าเกิดมันไม่แจ้งเตือนเดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะ เออกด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 